เฮ้ยแล้วน้องอะไรมีสองคนด้วย
ใช่มีคนสองคน เอามาใส่ใครจะ
ใคร
เฮ้ย จินะ สองสาม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ FC ทุกๆคนเลยครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมตักนะ ก็วันนี้เราก็ได้เดินทางมายังป่าอีกครั้งหนึ่งนะผมก็
ครับผม
เหตุผลที่เรามาในวันนี้ก็คือจะกลับมาดูน้องคนป่านะครับผม
ป่าทั้งสองคนนะไม่ได้เจอนานนะก็คือเหมือน
อืม
<coughs> ตั้งแต่เราเจอน้องตัวเล็กไปน่ะก็คือน้องเนี่ยหายตัวไปเลยไม่เจอนานมากก็มีพี่ๆบางคนนะมาคอมเมนต์บอกว่ามาตามหาน้องคุณป่าสองคนหน่อยก็พี่ๆเขาเป็นห่วงนะ
อืม อ่าฮะ อืม
ก็โอเควันนี้เราว่างกันนะพี่ตั๊ก
ใช่ก็เลย
ก็เลยมากันรวมตัวมาเลย
ใช่ผมวันนี้เราก็มากัน3 คนเลยนะผมก็มีน้องมอสแล้วก็จินดาด้วย
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
ก็ไม่รู้ว่าเรามาในครั้งนี้เราจะ
สวัสดีครับ
เจอตัวน้องหรือเปล่านะก็วันนี้ก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆมาให้น้องด้วยนะถ้า
ใช่ ใช่ก็
เราเจอตัวน้องนะ
<coughs> ใช่ก็มีกล้วยนะทุกคนแล้วก็ของกินเล็กๆน้อยๆนะครับผม
อืม ใช่ครับผม ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึง
ครับ
ก็โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาอยู่ประมาณ กลางๆเขาแหละก็คือ น่าจะต้องเดินทางอีกหน่อยกว่าจะถึงเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้ใช้ทางอ้อมมาอีกทางนะ
ใช่เรามาอีกทางนึงนะครับผม
ไม่รู้ว่ามันจะเร็วกว่าหรือช้ากว่านะนี่ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าไป
ไป ก็ตรงนี้มันจะมี ตรงกลางเขาใช่ไหมพี่ตั๊ก
ใช่อยู่กลางเขาละ ก็ผมเองก็ไม่ได้มาที่นี่ค่อนข้างที่จะ นานแล้วนะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าผมลืมบอกไว้ผมนี่ยังไม่เคยเห็น น้องคนป่าทั้งสองคนที่จินดาเคยมาเห็นเลยนะ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกครับผมที่จะมาดูน้องคนป่า เพราะรอบล่าสุดที่ผมมาเนี่ยก็คือมากับ น้องเบสนะครับผมก็เจอแค่น้องแค่คนเดียว ผมเจอน้องแค่คนเดียวนะแต่ว่าอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะ ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีว่า วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเจอน้องคนป่าทั้งสองคนหรือเปล่า แล้วก็สภาพความไม่อยู่เขาเป็นยังไงก็ ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
แต่เขาคือ เดินก็ไม่เคยเจอน้องก็เลยแบบ เราอ้อมมาหาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็คือเรามาตรง กลางภูเขานะข้างล่างจะเป็นเนิน ขึ้นไปอีกหน่อยก็จะเป็นยอดภูเขาทุกคน อันนี้ก็จะมีแต่พวกป่าไผ่ทั้งนั้นเลยทุกคน
ใช่ครับ
รอบๆนี้ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะ เราเดินทางไปทุกคน แต่ตอนนี้เรามาในช่วงเช้านี้เราว่างถือโอกาสดี
ใช่ใช่เราว่างพอดี ปกติเราจะไม่ค่อยว่างงานเราจะค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ
นี่คุณสาว
ถ่ายคลิปด้วยทำงานที่ไร่ด้วยแล้วก็ช่วยกันเก็บของเก่าไปขายด้วยหลายอย่างเลยนะ
ครับผมหลายอย่างมากนะ
ใช่ <laughs> ประมาณ 3-4 อย่างได้วันวันหนึ่งเราทำกันนะ ก็มีโอกาสเราก็ถ่ายคลิปวันนี้ เราว่างทั้งวันเราก็เลย ขึ้นมาบนเขาเช้าหน่อยนะ
ใช่มาเช้านะเราจะมาหาไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าพี่ตั๊ก
ใช่ต้องมารอรถกันก็เรามาเช้า โอกาสที่จะเจอก็น่าจะพอมีแล้วมั้ง
น่าจะพอ
ไม่รู้น้องคนป่าเนี่ยตื่นหรือยังนะอาจจะแบบ คือเขาอาจจะไม่รู้เวลาเหมือนเราไง เขา
บางคนเขาก็ดูแบบพระอาทิตย์เอานะทุกคน แต่ว่าผมว่าน่าจะพอรู้เวลาอยู่นะเพราะว่าเขาสูงใหญ่ขึ้นไป
แน่ จินดามานี่ดิ ตรงว่ามีเนินเขาไอ้
แต่ตอนบอกไปบอกฮะ
นี่เจอเห็ดปะ
อุ้ย
เห็ดโคตรใหญ่เลย
เรื่องคน
ต้นไม้เป็นต้นไม้ตายแล้วนะทุกคนมาดูดิ ใหญ่มากเห็ด
เรื่องทำไมตาย
นี่ผมอยู่ในป่าก็จริงผมไม่รู้ว่ามันชื่อ
นี่ต้นมะพร้าวมันหรือเปล่าพี่ตั๊ก
เนี่ยเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูก่อนนะใช่ปะ
นี่เห็ดใหญ่มากเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันชื่อเห็ดอะไรนะ
ไม่ใช่ต้นมะพร้าวจริง
คือเห็ดอะไรวะ เหมือนมันจะกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้ป่ะหรือว่ามันจะขึ้นตามที่ต้นไม้ที่ตายแล้วป่ะใช่ป่ะจินดา
ฮะ
เห็ดพวกนี้มันขึ้นตามต้นไม้ที่มันตายแล้วป่ะหรือว่าไง
ไม่ทราบเหมือนกันพี่ตั๊ก
แต่ว่า
โอ้แต่ดอกยังใหญ่เลย
ใหญ่มากเลยนะ
ดูดิ
ก็ในป่าในเขาถ้าเราเดินดีเราก็จะเจอธรรมชาติเยอะแยะเลยนะ
ใช่ครับผม
ก็คือแบบบางสิ่งบางอย่างคือเราหาในตัวเมืองหรือว่าตัวหมู่บ้านไม่ได้นะ ก็คือต้องเข้ามาในป่าถึงจะเจอพวกธรรมชาติอะไรแบบนี้นะ
ใช่ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะธรรมชาตินี่ แบบว่างดงามมากเลยพี่ตั๊กก็
อืม
สดชื่นนะ
ใช่ผมเองก็
ออกซิเจนเนี่ย
เป็นคนหนึ่งที่ว่ารู้สึกว่าเกิดในหมู่บ้านกันดารก็คือรู้สึกดีไปอย่างนะก็คือไม่ได้เกิดในตัวเมืองเนี้ยคือเกิดในหมู่บ้านในป่าอย่างเงี้ยก็คือได้สัมผัสกับ ธรรมชาติในป่านะแล้วก็
ธรรมชาติ
มีคนอีกหลายคนที่อิจฉาเราเหมือนกันนะก็คือบางคนเนี่ยเกิดในเมืองก็จริงอาจจะมีฐานะก็จริงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สัมผัสธรรมชาติเหมือนเรานะ
ใช่ใช่ แต่ ใช่บางคน ในเมืองมันก็ดีอย่างหนึ่งแบบว่าความสะดวกสบายมีพร้อม
แต่ก็คือ
กว่าแต่มันก็คือความวุ่นวายมันเยอะกว่าใช่
ความวุ่นวายเยอะ บางคนก็ถึงผมเห็นหลายๆคนเลยที่แบบอยากหนีความวุ่นวายเข้ามาอยู่ในแบบ
มาพักผ่อนแบบ
เข้ามาพักผ่อนใน
ตามป่าตามเขาธรรมชาติอย่างนี้ผม
ใช่ ก็นี่ก็คือความงามของธรรมชาตินะแต่ก็อย่างว่าทุกคน มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะเพราะในธรรมชาติก็คือ การเอาตัวรอดก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเหมือนกันนะ ขอถ้าเราไม่รู้จริงๆเราก็เอาตัวรอดในป่ายากเหมือนกันนะ อย่างพวกเราเองถึงจะเข้าป่าบ่อยก็เถอะแต่ว่าก็ยังแบบ ไม่ได้แบบใช้ชีวิตรอดในป่าได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะ เราเองก็พอรู้เรื่องนิดๆหน่อย
แต่ถ้าเป็นพ่อแม่เราอะไรเงี้ยก็จะใช้ชีวิตเป็นเดือนได้เป็นปีได้นะ
ถ้าเป็นพ่อแม่ ใช่ใช่ครับคือถ้าเป็นพ่อแม่เราก็นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
โตกับ โตกับธรรมชาติเนี่ยแต่
ใช่ครับ
เราอ่ะถือว่าโชคดีนะที่ยังมีบ้านมีอะไร
อืม
ตั้งแต่แรกนะคนพ่อแม่เราเนี่ยก็อยู่ด้วยความลำบากกับพวกธรรมชาติมากกว่า
ใช่ครับผม ใช่พ่อแม่เราค่อนข้างจะใช้ชีวิตในป่าเยอะกว่าเราเยอะนะ
ใช่แต่ก่อนลำบากกว่าเราเยอะ
ใช่ครับ แต่ตรงนี้มันมีพวก
ตรงนี้สวยนะพี่ตาดี
ไหน
เมื่อก่อนนะจะเคยมีน้ำน่าเพลิงนะตรงนั้นน่าเจอไหมไปเขาไม่ตามเงินนะ
เฮ้ย
สวยนะ
ไม่แน่นะ ได้ยินเสียงอะ ไงรียุพลา
เมื่อกี้เสียงน่าจะฝ่านะแต่ได้ยินเสียงเหมือนอะไรจ้ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียง ไม่ฝาดผมไม่ได้ยินเหมือนกันกีฬามาดิ
ไป
ไปนะ
ดูนะ
ตรงนั้นมันเหมือนมีถ้ำนะผมได้ยินเสียงเลย
มันไม่เชื่อแล้ว แถวบนๆนี่ยังไม่เคยมาถึงเลยจ้ะ
อย่ามุมติดหัว น้องมอสยิ้มนะบอกอย่ามุมติดหัวนะ
โอ้ถ้าเป็นมีน้ำอยู่น่าจะสวยงามมากเลยพี่ตั๊ก
สวยสวย
นี่น่าจะเป็นทางน้ำสายเดียวกับที่เราเคยเจอหรือเปล่าไม่รู้นะ
นี่เนี่ยจินาเราเลย
สายเดียวที่เคยเจอกับน้องคนป่าอะไรเงี้ยพี่ตั๊ก
นี่เราเลยขึ้นมาอย่างเนี้ย
นี่เราน่าจะเลยขึ้นมานะเพราะว่าข้างบนไม่เคยขึ้นเลยจ้ะ
ใช่ไหมตรงนี้เราไม่เคยเจอใช่ไหมปกติเราเคยจะเดินตามน้ำขึ้นมานะ
ใช่ใช่
แต่ตรงนี้เราเหมือนยังไม่เคยมานะ
อันนี้น่าจะสายเดียวอันนี้น้ำน่าจะแห้งแล้วอะ
ไม่แล้วเมื่อกี้เราได้ยินเสียงไม่รู้เป็นเสียงอะไรผมนี่ตอนแรกนึกหูแว่วแต่ว่าเราได้ยินเหมือนกันหมดนะ ว่ามันมีเสียง เราก็ได้ยินเสียงมาจากทางนี้เราก็เลยลอง ลงมาดูไง
ไม่ลองขึ้น
เอาไงจะขึ้นข้างบนไหมหรือว่า จะลงตามหาข้างล่างดู
ลองลงห้องนี้พี่ตั๊กแต่ว่าแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวลอง อะไร
เดี๋ยวธรรมชาติทั้งลมทั้งนก
เสียงนกนะทุกคน ต้องบอกว่าเอ้ย
ธรรมชาติล้วนๆเลยสวย
ก็คือกลางวันเนี่ยบรรยากาศดีมากนะแต่ว่ากลางป่านี้ก็มีข้อเสียคือกลางคืนจะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวไปหน่อยนะ
ใช่
กลางคืน
ลอง
ถ้าไม่มีไฟหรือว่าอะไรเนี่ยกลางคืนจะมืดสนิทเลยนะ ไปเดี๋ยวเราจะลงมาข้างล่างหน่อยนะ เพราะว่าเราน่าจะเลยขึ้นมาแหละ
แล้วข้างล่างนี่ เคยสร้างกระต๊อบให้น้องคนป่าด้วยแหละ คือตอนนั้นคิดว่าจะกลับมาส่งน้องนะแต่ว่า ก็รู้สึกว่า
จินะ ได้ยินเสียง
สงสารน้องก็อยากให้น้องมาอยู่ด้วยเฮ้ย
ได้ยินเสียงแล้วจินะ
ตั๊ก
อะไร
กองไฟ
เฮ้ย
เห็นมะกอกตรงนี้วะ เจอน่าจะนานมากมากเลย
รู้เป็นคนป่าที่ เราตามหากันนะ
ใช่เฮ้ยตั๊ก ตั๊กเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยนั่นไง
เขาร้องไห้อะ ตั๊กนี้ มีใครจะเข้าต่อตัว น่าจะเป็นแบบนั้น
ใช่แล้ววะเฮ้ย
เฮ้ย ตั๊ก
เฮ้ยแล้วน้องอะไรมีสองคนด้วย
ใช่มีคนตาสองคน
เรื่องอะไรคนเป็นไรอะ แล้วทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ
ไม้ค้ำดูที่เขาใช้ไม้ ค้ำแบบ
ทำไมเป็นอีกคนนึงเป็นอะไรอ่ะทำไมนอนนิ่งงั้นนะ
อืม พี่เชื่อเดินใส่ เอาไปทางนี้บอกพี่ตั๊ก เอาไป
โอ้ย
พี่เดินไปได้
เบาๆก่อนเดี๋ยวน้องเขาตกใจ อ๋อเห็นชัดเลยนะ เอ้ยทำไมน้องนอนอย่างนั้นนะ
เฮ้ยหรือว่า น้องคนนั้นตายแล้วพี่ตั๊ก
เฮ้ยบ้าพูดอย่างนั้นดิ
ใช่ นี่แน่นิ่งเลยอะ มุ้งไม้ทับหมดเลยพี่ตั๊ก
ชิบหายไปน้องนอนอย่างนั้นไหม
แน่นิ่งทุกคน
เจอป่ะ เฮ้ยเฮ้ย อู้อู้อู้
ใจเย็นใจเย็น
อู้ อู้อู้อู้
พวกหลุดแล้วกระเพราเข้าวะเอามาใส่ใครจะ ใคร
เฮ้ย จิน่า
เฮ้ย หรือจะหรือบ้าจะ
น้องมอนระวังนะ
เฮ้ยขวาเอามา เหมือนแกจะเสียใจอยู่แล้ว
เฮ้ยน้องเป็นไรอะ
ถ้าเมื่อเขาไม่อยากให้เราเข้าไปใกล้ป่ะ
แล้วตรงนี้เป็นที่แคมป์ที่เราเอ้ยไม่ใช่เราดิ
เฮ้ย
จิน่าเคยอันนี้ไม่เหรอเฮ้ย
ที่เคยสร้างไว้ตรงเนี้ย แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนเฮ้ย
น้องมอนระวัง
ใจเย็นใจเย็นขวาสักกุยวะ สักกุย
เอออู้พี่พี่อู้นั่นน่ะ จีน่าถอย
เหมือนใจเขาเหมือนใจเขา
ถอยถอยถอยอยู่ห่างน้องก่อนอยู่ห่างน้องก่อน เหมือนน้องจะกลัวเรานะ โอ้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 
โอ้โอ้
ขวา สักกุย ลองเอานี่กล้วยไปให้เขาดิเพื่อเขาจะ
ใจเย็นลง
เย็นลงหน่อย
พี่เปีย
เออนี่เพื่อนที่ละ นิ่ง
พี่แต่พี่มากันเนี่ยเขามาเราท้องสิ
ตอนนี้ให้น้องมอสเนี่ยเอากล้วยลองเอากล้วยไปให้นะ เพื่อนน้องจะใจเย็นลงมั้ง
พี่
โอเค
เขามาเราท้องเนี่ย
เฮ้ยมอสมาขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยใจใจใจ
เออจะคุยเขายังไงวะนะบอกให้ใจเย็นลงหน่อยเรามาดีนะ
เรื่องไอ้คนนึงก็นอนแน่นิ่งเลยเหมือนไอ้คนนั้นนั่ง เฝ้าศพอยู่อะ เราไม่รู้เป็นหรือตายนะทุกคน คือจะเข้าใกล้บ้าง
ใช่นะ
เขาแขวนกล้วยไว้อะ
รู้ว่าเราอย่าเพิ่งมายุ่งเขาเราลองดูสถานการณ์กันดีกว่า เรายังไม่กลับนะ ก็คือจะลอง
ยังไม่กลับ
ซุ่มไกลๆ
ซุ่มดู
เผื่อน้องเขาใจเย็นลงเราจะลองคุยกับเขาดูนะ
ใช่ใช่ใช่
ว่า คือตอนนี้เราต้องพยายาม เข้าไปข้างใน ตัวใกล้ตัวน้องเขาให้ได้
เพื่อจะดูว่าน้องเขาเนี่ย
ดูว่าน้องเขาเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่านะ
จะเป็น
ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่านะ
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า น้องเขาร้องตลอดเวลาเลยนะ
อยู่ดีขยับตัวด้วยทัก
ผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะ
ร้องไห้อะไร ไม่รู้ทุกคนเจอหรือเปล่า
ไปนะรอให้น้องใจเย็นลงกว่านี้หน่อย รู้สึกว่าตอนนี้น้องกำลังแบบ ยังคุมสติตัวเองไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เพราะน้องเองก็เป็นแค่เด็กเราจะตอบโต้น้องกลับก็ไม่ได้นะ
ใช่ทุกคน
เพราะตอนนี้เราตั้งใจมาหาน้องแล้วเอาของกินมาให้น้องนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะ ลองซุ่มดูไกลๆเฮ้ย
เออไปไปไป
เจ็บถอยถอย
ไป ไป น้องจะเยอะเลย
มาดิ เจอมานี่ ถอยถอยละ
ฮัลโหล พี่จะมาด้วย
เดี๋ยวดูเสียแบ๊ะ
เนี่ยนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะ ยังไม่กลับนะ เดี๋ยวเราจะรอดูสถานการณ์ก่อนเพราะเราเนี่ยยัง ไม่รู้ว่าน้องอีกคนเป็นอะไรกันแน่นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะลองดู ซุ่มดูก่อน คืออยู่นี่น้องเขาน่าจะ
ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นเราเราเองก็ไม่เห็นน้องกัน ใช่ไหม
เราก็ไม่เห็นน้อง
ก็คือ
อยู่นู่น
นู่นนะทุกคน เราแขวนกล้วยตรงนู้นนะอันนี้เราน้องเขาแขวนกล้วยตรงนู้น
เรายังขยับตัวเลยครับมองไม่เห็น
โอเคเดี๋ยวเราจะมาซุ่มดูกันนะก็คือเรายังไม่กลับนะจะรอให้น้องเขาในใจเย็นลงนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเรา จะเข้าไปคุยกับน้องเขาแล้วก็เราเองก็อยากรู้ด้วยว่าน้องเขาเนี่ยที่นอนอยู่นะเขาเป็นอะไรกันแน่เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวชมEP หน้าทุกคน
ครับผมรอEP หน้าเลย
ครับผม